ถูกใจก็ไม่เป็นไร
ต่อรองได้ถูกเผื่อถูกใจแล้วก็จัดกันไปครับ
อืม ขอให้ถูกใจ ของผมนี่ต้องถูกใจนะมันถูกใจอย่าไป ถูกใจเอาไปที่บ้านเมียห้ามเมียด่าด้วย
ถูกใจจัดเลยครับ เมียเมียไม่เมียไม่ด่าครับ
เมียไม่ด่า
สโลแกนป่าว่าอะไรนะ
ด่าด่าก็สร้างมันเถอะมันมัก
สโลแกนป่าว่าอะไรนะเอ่อเก๊ไม่เก๊เก๊ไม่กลัว
เก็บไม่กลัวกลัวแพง
กลัวแพงครับเพราะโดนประจำใช่ไหมครับ
เอาแก้มันถือประจำอยู่แล้วบ่ต้องไปเว้าหยังหลายต้องมันถือมันถือประจำอยู่แล้ว
ครับ โอ้สุดยอดเลย
ประจำ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยตอนอย่างนี้แหละ ตรงตรงไปตรงมานะฮะเนาะ
ตามหาพระแท้ตามหา
ตามหาพระแท้ที่แผงพระนะครับเนาะ
แบบไหนอืม อืม
แผงพระเครื่องเมืองกบินส่องวนไป Channel พระเครื่องเมืองกบิน มีอ่านัดทุกๆวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
แผงใหญ่ตั้งแต่ตีห้าถึง
ทำท่านด้วยนะปีสามหก
ที่สามหกนะอืม
ครับ
อืม
โปรโมทตลาดอ่านัดพระเครื่องเมืองกบิน
เครื่องเมืองกบิน
ครับ
ทางพระวนไปสุภผล
ตลาดนัดศุภผลครับ ตลาดนัดพระเครื่องเมืองกบิน มีหมดครับ
ซื้อร้อยห้าสิบขายแสนกว่า มีแล้วที่นี่ซื้อที่นี่ไปแล้ว
มีครับมีมีแล้วครับมีที่นี่ครับ
ซื้อ
มีที่นี่ครับ
ไปสองร้อยห้าสิบถามหาเจ้าของพระ ว่าลุงไม่มาเหรอ ขายได้แสนห้าองค์เดียวจะเอาตังค์มาให้ลุง
สุดยอดเลย
อีกสี่พัน
นี่แหละ
ใจบุญมากเลย
นี่แหละครับ
ซื้อลุงไปแพงมากเลยสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ขายได้แสนห้า
น่า
ดีนะใจดีกลับมา
เขามาเขามา
ครับ
อ่าอุ้ยโทษครับ
ถามหาผม เขาเลยบอก เดี๋ยวจะหยิบองค์โน้นองค์นี้แล้วก็เอาตังค์วางสักสี่พันคนนั้นแกไม่มาพี่คนนั้น
ครับ
อืม
แกมาผมบอกพี่เปิดไปเถอะแสนห้าก็ไปสองร้อยห้าสิบแต่ที่เนี่ย
ใช่ใช่
อืม
ของผมเนี่ยเชื่อกันผม
มันใจดีตังกลับมาให้เนาะเออดีดีดี
ใจดีครับ ใช่ครับ ตังค์มาให้อีก
ขายได้เยอะตัว
เอาตังค์มาให้อีก
มาเล่าให้ผมฟัง
แน่นอนอยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์
ครับผม
ครับผม ใจค่อยไปไม่ถูกใจอย่าไป
ใช่
ไม่เมดา
เมียด่ามาหาลุงตู่ลุงตู่บอก
มาลุงตู่
โอ้ย พูดผิดเมียด่ามาหาพี่ เมียด่ามาหาพี่พูดผิด
ว่าไปหลอกกุญแจมา ส่องส่องไปยิ้มไป
ครับส่องไปยิ้มไป
ถูกใจ
ค่อยจ่ายตังค์
ส่องไปยิ้มไป
ถูกไปถูกถูกใจค่อยจ่ายตังค์
ทูนเด้อ
ครับ
ส่องไปยิ้มไปทูนเด้อส่องเอ้า ดูสิส่องไปยิ้มไป ขายไม่ลงไง
นี่ครับ นี่ครับ
ส่องไปยิ้มไปขายไม่ลง แข็งเลยพอแกเอามาดู ข้างๆก็หลุดส่องไปยิ้มไปใช่ไหมสวยวิบเลย
สายคึกสายคักนะครับ
เอา
ไหนหลวงปู่หมุนเอามาดูดิ นั่นน่ะหมุนเปล่า
ไม่มาเลย ผมเนี่ยสูงกันนะ
สามร้อยสามร้อย
ตังไปเลยแมน
ฮะเฮ้ยพี่อะ
ผมไม่เข้าใจ ไทยสลับกับคืนนะ
ฮะ
ปลาแก้ว
เอาเออ จัดไป
เออเออกลับคืนแล้ว
โชคโชคดีไป
เกือบไปแล้ว
ครับ มันไม่ใช่ไง ดูห่วงดูพริกดูห่วง
อืม
มันดูง่ายครับ
เออลืมดูห่วงแต่ดูข้างหลังมันเหมือนเลยแหละแต่ว่าของน้อย
ครับ อ่าดูห่วงดูอะไร ดู
น้อยดูดูห่วงดิดูห่วงก่อน
ดูห่วงก่อน
ดูห่วงง่ายเออ
ไอ้คิดอะไรไม่ได้ก็ดูห่วงก่อนไอ้คิดอะไรไม่ได้ดูห่วงก่อน
เอ้ยแต่แต่ข้างหลังมันไม่เหมือนไป
ครับ มันเหมือนไปเหมือนไปตั้งเหมือนดูพลิกดูเหมือนเลย
เฮ้ยพี่น้อยเงิน ผมไม่น้อยเงินอยู่
อ่าเห็นไหม
อืม
ง่ายดูง่ายครับ
ได้อยู่ รอดไป
ดูง่าย
ของกูมันดูเนื้อละเอียดนะเฮ้ยเหมือนกันเลยภาคว่า
ไม่ใช่ไม่เหมือนพี่น้อยดูห่วงกับพวกนี้ดิพี่บอกเออ
เคยเคยเห็นไหมไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เงินแล้วตัวนี้เป็นเงินนะ
เออเนี่ยมันขึ้นนั่นอยู่ รอดไปไปน้อย
นี่นี่นี่สมเด็จนอกตำรานี่นี่สมเด็จนอกตำรา
เนี่ยเอาไปน้อยปล่อยเท่าไหร่นี่
ไม่มีโอ้ยบาทกว่าสี่ร้อย
กระทิงอะเอาได้ไหนบอกร้อยอย่าว่าไม่เอานะ
ถ้าเวลานี่สวยเลยนะเนี่ย
เนาะ
เวลานี่คลาสสิกเลย
เอาไปนั่งกันนั่งกัน
หรือเดินดูไหนหน่อยไหนมาแล้ว
ผมเดินดูสองรอบสามรอบแล้ว
โอ้คุณหมอนึกว่าลืม
หนุ่มร้านพี่หนุ่มร้าน
ครับผม
พรุ่งนี้วันเดิมพี่วันอาทิตย์
สามทุ่มวันนี้ตอนเราต้องชนะให้ได้ เราต้องชนะให้ได้วันนี้
ก็ยอมไปสองวันเลยพี่ติดเล่นดนตรีไม่ได้ มันเป็นหน้าที่เขามารับ
ไหนพระเองเนี่ยเหรอ
ครับใช่ใช่พี่
เมื่อคืนเขาพาผมไปทลายอีกร้านหนึ่ง
เพิ่งมาเพิ่งมา
ผมบอก เดี๋ยวจะคิดค่าเวลาหัวเราะใจเลย
พี่โสมาใครอ่ะ มาใครพี่ ใครดูแผงให้อ่ะ
สังกระจายเปิดไว้เท่าไหร่ครับสังกระจาย
ทางใจหกร้อยพี่
ต้องใจเย็น
ที่ไหนครับนี้
ไม่รู้เลยพี่
เก่าไปล้างอีก
อ๋อสังกระจาย
เหมาไหมเหมาไหมพี่สนเหมาไหม
หกร้อย
เป็นพระแท้เยอะเลย
ครับพาราอนุบาลเบาๆ
จัดไปจัดไป
มีแต่เบา
ยังไง
มีแต่เบาๆทั้งนั้นแหละครับ
หนึ่งหมื่นปี จัดไปครับ จัดไป
สายเบาๆเอาเบากันรู้เรื่องครับเบาๆใช่ใช่
บอกกันรู้เรื่อง จัดไป จัดไป
สายเบาๆ
สองห้าสองหนึ่ง
เยอะยัง
สายส่อง สายส่อง ก็ส่องไปครับ อืม อืม
รีวิว
รีวิว รีวิว รีวิวอาจารย์
โอ้โหมัน
ฟูนันครับฟูนัน
สมเด็จมันมีคนมาสวยนะ
เหรียญฟูนัน